อยู่ในเรื่องของธุรกิจภาคการท่องเที่ยวแล้วก็บริการค่ะ ล่าสุดรัฐบาลนั้นร่วมมือกันกับโรงแรมดุสิตธานีนะคะ สร้างแล้วก็พัฒนาบุคลากรด้านธุรกิจการโรงแรมอย่างมีมาตรฐาน ให้สอบรับกับนโยบายในการยกระดับคุณภาพการศึกษาสายอาชีพออกสู่ตลาดแรงงาน ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็เพื่อรองรับตลาดการท่องเที่ยวที่ตอนนี้กำลังขยายตัวนะคะ อีกทั้งให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ที่ถือได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้หลักให้กับประเทศโดยทีเดียวติดตามได้จากรายงานค่ะ
ธุรกิจโรงแรมมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว การพัฒนาบุคลากรในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการทำอาหาร หรืองานบริการจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพื่อรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นในอนาคต ทั้งยังเป็นการสร้างบุคลากรคุณภาพ ให้มีโอกาสเข้าสู่ตลาดท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ รองศาสตราจารย์ ดร.ชวนีทองโรจน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่า ปีนี้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวมีทิศทางที่ดีมากขึ้น ไม่ว่าจำนวนนักท่องเที่ยว หรือรายได้ที่เข้ามายังประเทศ อย่างไรก็ตาม ในด้านสายงานธุรกิจโรงแรม ยังประสบปัญหาขาดแคลนแรงงาน สวนทางกับอัตราการเติบโตแบบก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว จึงจำเป็นต้องเร่งพัฒนาเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการ ตามแผนที่จะให้ประเทศเป็นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ จากข้อมูลของสภาอุตสาหกรรมระบุว่าในอีก 5 ปีข้างหน้า จะมีความต้องการแรงงานในธุรกิจนี้รวม 648,000 คน เฉพาะในปี 2559 มีความต้องการกว่า 120,000 คน ซึ่งอาชีพการบริการท่องเที่ยว ถือเป็นหนึ่งใน 8 สาขาอาชีพ ที่ต้องเร่งพัฒนากำลังคน ให้ตอบสนองกันทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ
ทั้งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็รัฐบาลเนี่ยก็จะมี การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะว่าเราอยากจะให้การท่องเที่ยวของไทยเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ อยากให้ประเทศไทยนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนะคะเป็น quality leisure destination เพราะฉะนั้น สิ่งส่วนสำคัญที่จะทำให้การท่องเที่ยวมีคุณภาพได้นั้นเนี่ยก็คือเรื่องของบุคลากร
สุภจีสุธรรมพันธ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มดุสิตอินเตอร์เนชั่นแนลเปิดเผยว่า ที่ผ่านมากลุ่มศึกษาดุสิตธานีได้ผลิตบุคลากรด้านการโรงแรม ออกมารองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด โดยเฉพาะแรงงานในระดับปฏิบัติการ อย่างไรก็ตาม เพื่อแก้ปัญหาให้ตรงจุด ประกอบกับโอกาสในอนาคต หลังจากการเปิดประชาคมอาเซียน ซึ่งส่งผลต่อการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจึงเกิดการขยายฐานด้านการโรงแรม ให้ครอบคลุมสำหรับงานปฏิบัติการท่องเที่ยวโรงแรมอย่างรอบด้าน ทั้งนี้ได้มีการตั้งเป้าหมายให้ประเทศไทย กลายเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค ด้านการผลิตบุคลากรภาคการบริการคุณภาพในอนาคต
ก็มีการจัดตั้งโรงเรียนการโรงแรมดุสิตเป็นการเสริมนะคะจากสิ่งที่เราเคยมีในระดับของวิทยาลัย โรงเรียนการโรงแรมของดุสิตก็จะเน้นในการสอนวิชาชีพ ฝึกทักษะปฏิบัติ มีคอร์สในการสอนเนี่ยเป็นระยะสั้นนะคะ5 เดือน 10 เดือนนะคะหรือว่ามากกว่านั้นไม่มากนักเพื่อที่จะเน้นให้นักเรียน หรือผู้ที่ประชาชนที่สนใจเนี่ยเข้ามาฝึกเพื่อจะได้นำทักษะนั้นไปใช้งานได้จริงในอุตสาหกรรมที่กำลังมีการเจริญเติบโตค่ะ
จากข้อมูลการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คาดการณ์ว่าในปีนี้ จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวอยู่ที่ 2.3 ล้านล้านบาท แยกเป็นรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ 1.5 ล้านบาท และรายได้จากการท่องเที่ยวภายในประเทศ 8 แสนล้านบาท